เราจะมีการคุยเปิดใจสัมภาษณ์พิเศษกัน และผู้ที่จะมาสัมภาษณ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับณัฐวุฒิใสยเกื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพี่นิดครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับพี่นิดครับเก้าอี้อาจจะนั่งนากหน่อยอาจจะนั่งยากหน่อยยังไม่ใช่เก้าอี้นายกนะครับ
สวัสดีครับ
แต่เผื่ออีก 3-4 วันเผื่อนั่งเก้าอี้นายกครับพี่ครับ ท่านที่เคารพครับช่วงนี้ผมจะทำงานหนักหน่อยนะครับทางพรรคเขาให้ช่วยหาเสียงเยอะๆเพราะว่าไม่รู้เขาจะจับไปขังวันไหนนะครับ เป็นผู้ช่วยหาเสียงนี่ค่าตัวไม่เท่าไหร่แต่ค่าหัวเพิ่มขึ้นทุกวันครับ ดีใจมากที่ได้คุยกับคุณเศรษฐาทวีสินผมขออนุญาตเรียกพี่นิดนะครับ
ยินดีครับ
พี่นิด พร้อมเป็นนายกหรือยังครับ
พร้อมครับ เต็มที่ครับ
ถ้าคนข้างล่าง กำลังมองขึ้นมาข้างบนที่คุณเศรษฐาที่พี่นิดและเห็นภาพว่าชายคนนี้คือนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินมองไปที่คนข้างล่าง จะบอกเขาว่าอีก4 ปีข้างหน้าชีวิตเขาจะเป็นยังไงครับ
พี่น้องครับในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้ท่าน ว่าที่สสหลายท่านก็ได้ปราศัยไปแล้ว นะครับว่า เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสิทธิเสรีภาพ เลวร้ายขนาดไหน
ครับ
นะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น รายได้ที่ลดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจอันสำคัญนะครับซึ่ง ส่งผลให้ผมเดินเข้ามาสู่เส้นทางการเมือง เดินทางเข้ามาสู่สถาบันการเมือง ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับที่มีความสำเร็จมายาวนาน
ครับ
นะครับ จากนี้ไป 4 ปีนะครับถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทย นะครับเราได้รับฉันทามติ แลนสไลด์แกนนำจากรัฐบาลคะแนนเสียงส่วนมากได้คุมกระทรวงหลัก
ครับ
ความยากจนต้องหมดไป สิทธิเสรีภาพ ของพี่น้องประชาชนต้องถูกคืน การประชุมครม.นัดแรกลดค่าไฟทันที ตั้งสสร.ร่วมกัน เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้ามา
ให้ประชาชนเลือกมาเลย
ให้ประชาชนเลือกมาเลย
ครับ
นะครับ การเลือกเพศสภาพสมรสเท่าเทียมต้องเกิดขึ้นนะครับ สิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพต้องเกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นทหาร ไม่จำเป็นว่าถ้าเกิด ไม่อยากเป็นทหาร และจะถูก ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมาตราหน้าว่าชังชาติ
ครับ ถ้าชังบางคนไม่เป็นไรนะฮะ
ถ้าชังบางคนไม่เป็นไรครับใช่
ครับ แต่ชังชาติยังไม่มี
อาชีพทหาร
ครับ
ไม่ได้ เป็นเจ้าของคำว่ารักชาติ
ครับ
นะครับ
ชัดๆตรงๆเห็นภาพนะครับ4 ปีภาพใหญ่ๆจะเป็นแบบนี้ แต่พินิจครับบางคนเขาก็บอกว่าพินิจยังใหม่เหลือเกินสถานการณ์มันวิกฤตมา9 ปีคือพลเอกประยุทธ์ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าแกมีความสามารถในการสร้างวิกฤตนะครับ และถ้าให้แกอยู่ต่อแกจะสร้างขึ้นเรื่อยๆแต่พินิจใหม่เหลือเกินคนเขาบอกว่าใหม่ๆแบบนี้รับมือไหวเลยครับวิกฤตใหญ่แบบที่ประยุทธ์ทำไว้
พี่น้องครับวันนี้เนี่ยดัชนีทางด้านเศรษฐกิจทุกตัวเนี่ย ล่อแหลมมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะ ความสามารถในการจัดเก็บภาษี นะครับตัวเลขตัวเหล่านี้เนี่ยน่ากลัวมาก
ครับ
นะครับ ตัวผมเองเนี่ย มีประสบการณ์มากว่า30 ปี ในแวดวงธุรกิจ เป็นผู้นำทางด้านภาคอุตสาหกรรมที่ผมทำอยู่นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทที่มีสินทรัพย์มากกว่าแสนล้าน
ครับ
นะครับ มีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้อง และผมไม่ได้เดินเข้ามาคนเดียว ผมเดินเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อไทย สถาบันการเมือง ที่มีประวัติอันยาวนานมากว่า 20 ปี เป็นสถาบันการเมืองซึ่งออกนโยบายเด็ดๆนโยบายดีๆมา แล้วก็ชนะเลือกตั้งมาโดยตลอด
ครับ
ผมไม่ได้เดินมาคนเดียวผมมาพร้อมทีมงานพรรคเพื่อไทยทุกคนที่อยู่ในที่นี้ครับ
มีทีมเศรษฐกิจทีมการเมืองทีมสังคมทีมกฎหมายทีมการศึกษาพร้อม
พร้อมครับทุกคนพร้อมทุกคน ตอบรับดีมากจากการที่ผมเดินเข้ามา
ครับ
ด้วย ความ ยินดี ที่มีคนหน้าใหม่เข้ามา
ครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งของทีม มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมผมยืนยันนะครับใช้คำนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นอยู่ในภาคธุรกิจเนี่ยการที่เป็น CEO
ครับ
หรือผู้บริหารสูงสุดขององค์กรเนี่ย คนเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะครับว่า มีอำนาจเบ็ดเสร็จ นึกจะทำอะไรก็ทำนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มี กรรมการของบริษัทที่ผมเคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่นั่งอยู่ที่นี้ ท่านเองท่านก็ทราบ
ครับ
ว่าผมจะทำอะไรมันต้องมีขั้นตอน
CEO แบบเศรษฐาทวีสินทำงานยังไงครับ
เราต้องเป็นทีมเวิร์คครับ การที่จะทำอะไรออกไปเนี่ยเราต้องมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัท มีการโน้มน้าวจิตใจมีการสร้างทีมเวิร์ค แล้วถ้าเกิดเราตกลงกันได้เป็นหน้าที่ของ CEO ที่ต้องออกไปพูดออกไปแสดงวิสัยทัศน์ให้ชัดเจนให้เด็ดขาด
ครับ
มันถึงดูเหมือนว่ามีอำนาจเด็ดขาดแต่เบื้องหลังการทำงานเรามีการหล่อหลอมจิตใจกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมหรือหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อาจจะต่างกัน ถ้าเกิดก้าวขึ้นสู่เวทีการเมืองนะครับการที่เป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
เรามีหลายภาคส่วน แน่นอนพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดผ่านกระบวนการรัฐสภาผ่านสส500 คน
ครับ
นะครับผมบอกขอใช้คำว่าประชาชน500 คน
ใช่ครับ
อีก250 คนเราไม่นับ
อันนี้อย่าไปนับเลยครับเพราะจะไปพร้อมประยุทธ์อยู่แล้วครับครับ
นะครับโอเคครับอันนี้ไม่นับครับ เพราะว่าถึงแม้ ผมจะเป็นธุรกิจมา แต่การเข้าสู่เวทีการเมืองจิตใจผมยึดโยงกับประชาชนเพราะฉะนั้นสส ในคำจำกัดของผม มี500 คนเราต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะครับข้าราชการก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญ ข้าราชการดีๆมีเยอะมีคนพูดไม่ดีเกี่ยวกับข้าราชการแต่ผมมีความหวัง ผมมีแรงบันดาลใจ ว่าถ้าเกิดผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะมีความสามารถ ในการที่จะโน้มน้าวจิตใจของข้าราชการดีๆผ่านนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทย เพราะข้าราชการเองก็เป็นภาคส่วนหนึ่งซึ่งอยากเห็นประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาขาดผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่มีความสามารถที่มีจิตใจยึดโยงกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
แสดงว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยมากับจิตวิญญาณประชาธิปไตยยึดโยงประชาชนและทำงานด้วยทีมสปิริต
ใช่ครับถูกต้องครับ
เดินหน้าเป็นทีม
นี่น่าเป็นทีมครับ
ข้าราชการต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
ครับ
แต่ผู้นำคนนี้อยู่9 ปีข้าราชการบางคนจำนำโทรทัศน์แล้วครับ
ก็หวังว่าวันที่14 เดือนพฤษภาคมนี้ กา2 ใบเพื่อไทยให้เขาออกไปเลยแล้วกันครับให้จบชีวิตไปเลยแล้วกันครับ
เก็บฉากตรงนี้ชนะน็อก
ชนะเนาะครับ
พินิจครับยังไม่ถึงวันเลือกตั้งพินิจเริ่มมีคดีแล้วอะ มีคนไปแจ้งความแล้ว แล้วใครๆเขาก็เชื่อว่าคนถ้าจะมาเป็นนายกพรรคเพื่อไทยจะเป็นพินิจหรืออีกสองท่านก็ตามเนี่ยนะ
ครับ
คงเจออะไรอีกสารพัดคดีเนี่ย เด็กๆไปเลยที่คุณอนุทินจะไปแจ้งเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าขณะที่เป็นนายกมีทั้งคดีเข้ามาเยอะแยะ แล้วเกิดว่ามีใครแต่งเครื่องแบบเขียวๆมาทำตาเขียวๆจ้องหน้านายกเศรษฐาด้วยเนี่ยไหวไหมครับกลัวไหมพี่
ผมเรียกอย่างนี้นะครับ เป็นนักธุรกิจ มา30 กว่าปี ก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่า มีชีวิตที่สบายพอสมควร นะครับมีทรัพย์สินเงินทองมีลูกที่ บรรลุนิติภาวะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว ถ้าผมอยากรักชีวิตที่สบาย ผมก็ไม่ก้าวข้ามเส้นจากนักธุรกิจ มาเป็นนักการเมือง
ครับ
ถ้าก้าวเข้ามาแล้ว ไม่มีคำว่ากลัว เพราะผมเข้ามาอยู่ในสถาบัน การเมืองพรรคเพื่อไทยที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ที่มีนโยบายดีๆที่เรายึดหลักนิติธรรม เวลาเราทำอะไรเราทำตามกฎหมาย เราทำตามนโยบายที่เราแจ้งไว้ไม่มีการนอกเส้น แต่ ถ้าเกิดมี คนใส่ชุดทหารเขียวๆมา
ครับ
จะมาเอาปืนมาจี้จะอะไรก็ตามที ผมก็ไม่กลัวครับ แล้วผมเรียนนะครับไม่ใช่ไม่เคยนะครับ
ครับ
สมัยรัฐประหารปี
57
57ผมเองผมเป็นนักธุรกิจคนแรกๆซึ่งเขาเชิญเข้าไปในกรมทหาร เชิญเข้าไปนั่งมีทหารถือ M16 อยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับต้องไปรายงานตัวถูกขู่ต่างๆนานา ผมก็เป็นคนไทยผมก็เป็นนักธุรกิจที่ไปหารายได้เข้าประเทศ เวลาจะบินออกนอกประเทศทุกหนนะครับพี่น้องครับต้องไปขออนุญาต แล้วเขาก็กลั่นแกล้ง กว่าจะอนุญาตนี่เครื่องบินจะ take off แล้วถึงจะอนุญาต ให้ไป
ครับ
เขาเองเขาทราบตลอดนะครับ ว่าผมอยู่ตรงไหนผมทำอะไรอยู่ ไม่เป็นไรทำกับผมผมไม่ว่า ผมมีคุณแม่อยู่ที่บ้านหนึ่งคน ท่านอายุ80กว่า
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับ
ผมเดินทางไปเมืองนอกเขารู้ว่าผมอยู่เมืองนอก เขาเอารถแฮมเมอร์ มีทหาร ใส่ยูนิฟอร์มเข้าไป ไปจอดอยู่หน้าบ้าน คุณแม่ผมอยู่
พี่ไม่อยู่บ้าน
ผมไม่อยู่บ้านผมอยู่เมืองนอกแล้วเขาทราบเพราะยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วผมต้องรายงานตลอดผมอยู่ตรงไหน
ครับ ใช่ออกไปต่างประเทศตม.ก็รายงานแล้ว
ออกไปอยู่แล้วต่างมาใช่ กลุ่มก้อนกลุ่มคนเหล่านี้ มาขู่เข็น คุณแม่ผมอายุ80กว่าซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ถ้าเกิดจะมาขู่ผมผมไม่ว่าแต่เขารู้อยู่เต็มอกว่าผมไม่อยู่ ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นไม่แน่ใจประเด็นเล็กหรือเปล่าที่ผมตัดสินใจที่ต้องเดินหน้าเข้าสู่การเมือง
ที่ไหนมีการกดขี่ที่นั่นมีการต่อสู้ครับพี่นิด
นะครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นที่เข้าใจกันนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยมีนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาแต่เรื่องนี้ผมเคยถามคุณแพทองธารเหมือนกันนะ
ครับ
แกก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับ
ผมเชื่อใจครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่กลัวแน่นอนครับท่านเจอมาเยอะกับผมเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเจอตามสถานที่สาธารณะต่างๆก็เจอการโห่ไล่เจออะไรมาเป็นหญิงแกร่งครับผมมั่นใจว่าเราจิตใจเดียวกันครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตกราบเรียนไปยังพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าผมนั่งอยู่กับคุณเศรษฐาแล้วก็ผมเคยถามคุณแพทองธาร ด้วยความเคารพไม่มีใครเขากลัวมึงนะครับ ได้นะครับพี่อย่างนั้นได้นะ
ถูกต้องครับชัดเจนครับ
ครับครับครับ <laughs> มันมีคำถามอีกพี่นิด ว่าหลายพรรคเนี่ยเขาเสนอแคนดิเดตคนเดียวเลยนะนายกเนี่ย
ครับครับ
เห็นเลยว่าโอ้โหถ้าพรรคไหนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคนนั้นเป็นนายก เพื่อไทยเสนอ3คนถ้ามันมีคำถามว่าทำไมเสนอมาตั้ง3คนนะฮะ
เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันเข้าใจง่ายนะแต่ว่ามันถูกบิดเบือนโดย
ครับ
หลายๆกลุ่มก้อนคนนะครับ เสนอคนเดียวนี่อันตรายมาก นะครับมีบางพรรควันนี้ก็โดนร้องเรียนไปแล้วเรื่องถือหุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปคอมเมนต์และถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ครับ ยุ่งเหมือนกันนะ
ยุ่งนะ
ครับ
ใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ย คุณณัฐวุฒิก็ปราศัยไปแล้วเราโดนรัฐประหารไป2 หนโดนกลั่นแกล้งทางกระบวนการยุติธรรม มากมาย
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราเสนอคนเดียวหรือว่าบอกว่า3 คนแล้วใครคือเบอร์หนึ่งเนี่ย มันเป็นการชี้เป้าครั้งสำคัญให้กับคู่แข่ง ในการที่จะ เตะตัดขาเราได้
ครับ
นะครับแต่ยืนยันนะครับแคนดิเดต3 คนไม่ว่าเป็นท่านชัยเกษมคุณแพทองธารหรือตัวกับผมเองเนี่ย เรามีความรักเรามีความเข้าใจกัน แล้วก็เราทำงานเป็นทีมไทยแลนด์นะครับ
ครับ ทีมเพื่อไทยทีมไทยแลนด์ เอาชนะวิกฤตได้แน่ๆนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับพี่นิด ถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่งซึ่งได้ที่หนึ่งแน่นะ
ครับ
คือตอนนี้ในเวทีเลือกตั้งคราวนี้ ทุกคนรู้หมดนะครับว่าเพื่อไทยได้ที่หนึ่งที่ไม่รู้คือประยุทธ์จะได้ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่รู้เลย แต่ว่ามันมีคนเขาบอกว่าถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่งพี่จะไปจับมือกับ พลังประชารัฐหรือกระทั่งไปถึงจับมือกับรวมไทยสร้างชาติเลยจะไปเอาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรมาเป็นนายก มีไหมพี่ถามจริงๆ
ผมเองเนี่ยผมตอบเกินอีกคำถามหนึ่งไปเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้ถูกถามมาตั้งแต่วันแรกเลย
นั่นน่ะสิผมจะถามอีกทำไมผมไม่เข้าใจนะฮะ
ที่เข้าสู่เวทีการเมืองแต่ว่าผมเองเนี่ยผมก็เป็นมือใหม่ในวงการเมือง ผมเองผมก็พยายามให้เกียรติทุกพรรคการเมือง เพราะว่าผมบอกตลอดเวลาว่าในทุกๆเวทีว่าคู่แข่งของผมเนี่ยไม่ใช่พรรคการเมือง คู่แข่งของผมคือความยากจนความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมผมก็พยายามหลีกเลี่ยงประเด็นนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติพรรคการเมือง แต่ว่าก็มีหลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่ ในทั้งวงการสื่อว่า เอ๊ะทำไมเราถึงมาพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนหลังผมขึ้นเวทีเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับจนกระทั่ง สื่อใหญ่ๆหลายๆคนเนี่ยโทรบอกว่าเฮ้ยไอ้นิดมันเป็นอะไรวะองลงเลยหรือเปล่าเนี่ยมันผีเข้าหรือเปล่ามันถึงพูดจาชัดเจนขนาดนั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วิสัยส่วนตัวของผม
ครับ
ที่ผมจะบอกว่าผมไม่เอาใครเพราะการที่ไม่เอาใครไม่เป็นการด้อยค่าเขา
ครับ
มันเป็นหน้าที่คุณณัฐวุฒิที่ต้องพูดไม่ใช่หน้าที่ผม ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยตอนหลังผมก็ไม่ไหวแล้วเว้ย
ฮะ
ก็คือ เหตุการณ์ที่ผมเล่าเกิดขึ้นมานี้เนี่ย ผมเป็นนักธุรกิจ
ครับ
แต่ผมหัวใจประชาธิปไตยยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เอาปืนมาจี้พรรคการเมือง ที่เราอยู่นะครับที่เราให้ความเคารพ ที่พี่น้องประชาชนให้เกียรติเลือกตั้งเข้ามาชนะเลือกตั้งทุกหน
ครับ
เอาปืนเอารถถังเข้ามาจี้ขังเราไว้ในวังวนความคิดที่ไม่ได้เรื่อง เราจะให้ผม สมมุตินะครับ ถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้วให้ผมไปบอก รองนายกประยุทธ์พี่ประยุทธ์จะรถถังกี่คัน
ครับ
ผม จินตนาการไปไม่ได้อะว่าผมจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นได้อย่างไร
ครับ
ผมบอกตรงๆว่าผมจินตนาการไปไม่ได้
ผมก็จินตนาการไปไม่ถึงครับ
มันขัดมากเลยครับเหตุการณ์ที่เขาเอารถแฮมเมอร์ไปขู่เข็น
ครับ
คุณแม่ผมหลายๆอย่างที่เขาเรียกคนที่ไม่อยากจะเป็นทหารซึ่งอาจจะอยากเป็นครูอาจจะอยากเป็นแพทย์อาจจะอยากเป็นวิศวกร ว่าเป็นคนชังชาติ ปล่อยให้ลูกน้องตัวเด็ดๆมือเด็ดๆเข้ามาแล้วมาพูดแล้วตัวเองนั่งเฉยแสดงตัวเองก็ยอมรับใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานผู้ชายของเราเนี่ยใครก็ตามทีที่ไม่อยากเป็นทหารเป็นคนชังชาติแสดงว่าพลเอกประยุทธ์ยอมรับใช่ไหมครับ
ให้มันชัดๆกันไป
ให้มันชัดๆกันไปครับผมไม่เอาแน่นอน
ครับ เพราะฉะนั้น
ผมเลยต้องชัดเจน แล้วก็บอกข้ามไปด้วยว่า อย่าว่าแต่ไปจับมือหรืออะไรเลยครับผมว่า เรานี่แหละจะเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เราจะยึดโยงกับพรรคการเมืองที่มีนโยบาย ที่มีจิตวิญญาณของประชาธิปไตย เราจะเดินไปด้วยกันเราจะต่อสู้ไปด้วยกัน
ครับ
นะครับ
นโยบายพูดคุยตกลงหาข้อสรุปร่วมกันได้
ใช่ครับ
มีจุดยืนมีจิตวิญญาณประชาธิปไตย
ครับ
คำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้อย่าว่าแต่พี่นิดเลยผมก็ตอบจนเวียนหัวแล้วอ่ะ
ครับ
แต่ว่าหลายคนก็ยังถามอยู่วันนี้มานั่งด้วยกันสองคนก็เลยจะให้ชัดๆกันไปนะครับ
ชัดใช่ไหมครับเมื่อกี้ชัดนะ
ชัดหรือยังครับ ชัดหรือยังฮะ ชัดกว่านี้ก็ต้องไปลากประยุทธ์กับประวิตรให้ผมอบรมตรงนี้แล้วล่ะครับ ขอบคุณพี่นิดนะครับที่นั่งสนทนากันคือเราอยากจะให้คุยกันสบายๆนะครับที่ประตูท่าแพแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคงจะให้ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับความในใจยังไงทิศทางบ้านเมืองจะไปยังไงต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับคุณทูตครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับสวัสดีอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนลองหมุนเวลากลับไป นะครับ ปีที่พรรคไทยรักไทย ชนะอย่างถล่มทลาย377เสียงจาก500เสียง นายกรัฐมนตรีชื่อ พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรลูกหลานของเมืองเชียงใหม่ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ เมืองเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ มีความหวังมีแรงบันดาลใจ สามารถบริหารจัดการคณะรัฐมนตรีได้ มีวิสัยทัศน์ เดินทางไปทั่วโลก มีนโยบายดีๆเปลี่ยนโครงสร้างสาธารณสุขของประเทศไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน 70,000 หมู่บ้านกองทุนละ1 ล้านเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐาน ของการกระจายความเจริญ โอท็อป เป็นนโยบายหลักอีกอันหนึ่ง ซึ่งทุกๆคนมีความสุข สมัยนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า20 ปีแล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นระยะเวลาที่มันยาวนาน เป็นเวลาที่เราหวนหา เป็นเวลาที่เราอยากจะให้กลับมาอีก เรื่องเวลาอีกนิดนึง8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น รายจ่ายเพิ่ม รายได้ลด สิทธิเสรีภาพ ในการเลือกเพศสภาพ ไม่จำเป็นต้องเป็นชายแต่งงานกับหญิงหญิงแต่งงานกับชาย จะเป็นเพศใดก็ตามที เป็นหน้าที่ ของรัฐบาล ที่ต้องให้ สิทธินั้นแก่ทุกๆคน เขาไม่ได้ขอสิทธิที่มากกว่าชายแต่งงานกับหญิงหรือหญิงแต่งงานกับชาย เขาขอแค่สิทธิเสรีภาพที่มีความเท่าเทียมกันที่อยู่ในกรอบกฎหมายเดียวกัน ที่จะอยู่ได้ในสังคมอย่างมีเกียรติ อย่างมีศักดิ์ศรี ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมรัฐบาลนี้ถึงให้ไม่ได้ สิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมัครใจเกณฑ์ทหารก็ตามที นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กินใจผมเป็นอย่างมาก ตลอด8 ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพอแล้ว วันที่14 เดือนพฤษภาคม การเลือกตั้งครั้งสำคัญ เราต้องเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ ที่ผมพูดมาความเหลวแหลกในการบริหารจัดการแผ่นดิน8 ปีที่ผ่านมานี้ไม่ใช่สร้างความกลัว ไม่ได้บอกว่า กลัวประยุทธ์กลับมา ผมอยากจะสร้างความหวัง ว่าถ้าเกิดไม่มีพลเอกประยุทธ์ เอาความชัวร์เลยเนี่ย ว่าวันที่14นี้เนี่ย ถ้าเราเข้าคูหาเนี่ย ถ้าเรากาเพื่อไทยทั้งสองใบ ให้แลนสไลด์ ให้ได้คะแนนเสียงส่วนมาก เพื่อเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นโยบายดีๆต่างๆนโยบายดีๆต่างๆ ที่ท่านว่าที่สส ที่คุณณัฐวุฒิ ที่ท่านแคนดิเดตคุณแพทองธารได้พูด จะถูกทำขึ้นมาจะถูกทำให้เป็นไปได้ จะทำให้พี่น้อง ทุกคนคนไทยทุกคน มีความสุข เป็นการเลือกตั้งอย่างยุทธศาสตร์ ประเทศไทยกำลังอยู่ในโคม่าครับ ไม่มีเวลาสำหรับมือใหม่ครับพี่น้องครับ ทีมงาน ที่อยู่กับท่านดร.ทักษิณมา ก็ยังอยู่ในที่นี้วันนี้หลายท่านก็มาปรากฏตัวที่นี้ การที่เราต้องการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลการที่เราต้องการที่จะ ดูแลกระทรวงสำคัญหลายๆกระทรวง เพราะว่าเราต้องการผลักดันนโยบายให้เป็นไปได้ มีเรื่องเล็กๆ 2-3 เรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องแรก ผมเล่าไปหลายเวทีละแต่ว่าก็ขออนุญาตอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นเรื่องที่พอเล่าแล้วมันสามารถโยงได้หลายๆกระทรวง เมืองน่านจังหวัดน่านเนี่ย เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับทางเชียงใหม่ นะครับ เป็นเมืองที่ ได้รับฉายาว่าเป็นคู่แฝด ของจังหวัดหลวงพระบางที่อยู่ประเทศลาว หลวงพระบางพี่น้องทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้เป็นมรดกโลก ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกแล้ว ทำให้มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างมโหฬาร เมืองน่านเองเนี่ยมีทุกอย่างที่หลวงพระบางมี ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เราจะผลักดันให้เมืองน่าน เป็นมรดกโลก เรื่องนี้ไม่ใช่อะไรที่ใหม่แต่ว่า ผมเรียนอย่างนี้ครับ การที่เมืองน่านจะเป็นมรดกโลกได้เนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต้องเห็นด้วย ทุกคนพูดถึงกระทรวงใหญ่ๆทุกคนพูดถึงกระทรวงคมนาคมกระทรวงพาณิชย์ นะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรม แต่ไม่มีใครพูดถึง กระทรวงวัฒนธรรม เมื่อกี้ที่ผมเอ่ยไปแล้วว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของ กระทรวงที่จะต้องมาทำให้เมืองน่านเป็นมรดกโลกได้ก็คือกระทรวงวัฒนธรรม ถ้าสามารถผลักดันได้ เมืองน่าน ก็ต้องมีสนามบินที่เป็นสนามบินอินเตอร์ที่บินได้ระหว่างลาว กับไทย ปัจจุบันนี้สนามบินน่านไม่ใช่เป็นสนามบินอินเตอร์ก็ต้องพึ่งกระทรวงคมนาคมด้วย ถ้าได้เป็นมรดกโลกมีสนามบินอินเตอร์ก็ต้องพึ่งกระทรวง ท่องเที่ยวและกระทรวงกีฬา เพื่อผลักดัน ให้มีคนมาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านเยอะขึ้น เหล่านี้เป็นต้น ผมถึงบอกว่าการที่เรา ต้องการคะแนนเสียง ต้องการให้พี่น้อง ยกเชียงใหม่ทั้งจังหวัดให้กับพรรคเพื่อไทย เพื่อให้เราได้300คะแนนเสียงบวกๆโดยที่เราไม่ต้องพึ่งสว250เสียง เมื่อกี้คุณณัฐวุฒิพูดอยู่เนี่ยเรื่องหมัดน็อกเนี่ย ผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วย ผมพูดไปหลายเวทีเนี่ยผมพูดไปผมก็กลืนน้ำลายไป ผมพูดดีผมบอกว่า250สวผมมีความหวัง ผมมีความหวังเพราะจิตวิญญาณของการ เขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาถึงแม้เราไม่เห็นด้วยกับ250สวที่มาที่ไปก็ตามที แต่ผมมีความเชื่อว่าจิตวิญญาณของสวนั้นยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าเราได้ 300 เสียงแสดงว่าเกินครึ่งหนึ่งสวควรจะต้องโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้ผมฟังคุณณัฐวุฒิพูด แล้วผมเองผมก็นั่งวิเคราะห์มาเมื่อคืนนี้ พอสมควรสวมี250คนแล้วแต่คุณจะอ่านจากสื่อไหน บางสื่อบอกว่า โอ้ประมาณ100คนเป็นของพลเอกประยุทธ์80คนเป็นของพลเอกประวิตร70คนเป็นอิสระ ผมว่ายังไงเสียก็ตามทีเนี่ยนะครับ ต่อให้พรรคเพื่อไทยได้251ผมว่าเขาก็ไม่ทำตามฉันทามติของพี่น้องประชาชนครับ เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่เราจะต้องเลือกตั้งอย่างมีจุดมุ่งหมายหลัก เราต้องได้300 plus ครับเราต้องได้มากกว่า300โดยที่เราจะไม่มีการหวังพึ่งจากสว250คนเท่านั้นครับ เราจะยืนได้เราจะเดินหน้าไปข้างได้ ด้วยขาของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งสว เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งต่อไป ถือว่าสำคัญมาก แค่251ไม่พอ เราต้องการเยอะกว่านั้นเราต้องการมากกว่านั้น376ยิ่งดีครับขอบคุณครับ นายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย ทั้ง3ท่าน เราไม่ได้หวังเกียรติประวัติ จากการที่ได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรี เราอยากเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกๆคน ของคนไทยทุกๆภาค ดูแลจิตใจพี่น้อง ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ เราไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ต้องมาเกียเซีย มาแบ่งปัน มาต่อรองผลประโยชน์ กับพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรค สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราได้คะแนนเสียง เข้ามามาก ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลต้องเกรงใจเรา ทำให้เราสามารถผลักดันรัฐบาลนโยบายดีๆออกไปสู่พี่น้องประชาชนได้ นายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศครั้งยิ่งใหญ่ ต้องการให้พี่น้องอยู่ดีกินดี มีความเสมอภาคมีความเท่าเทียม พร้อมทั้ง ส่งต่ออนาคต ที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเราทุกคนครับขอบคุณครับ